สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องสาวอีสานพลัดถิ่นค่ะ มื้อนี้สาวอีสานกับครอบครัวนะคะ พากันมาเที่ยวสต๊อกโฮมค่ะ สต๊อกโฮมเป็นเมืองหลวงของประเทศสวีเดนนะคะ มื้อนี้เฮาพาเด็กๆนะคะ มาเที่ยวพิพิธภัณฑ์ที่ชื่อว่า Natur Museum นะคะ เป็นพิพิธภัณฑ์ที่สำหรับคนที่ชื่นชอบเกี่ยวกับธรรมชาตินะคะ มีสัตว์ป่าแล้วก็สัตว์ต่างๆ นานาชนิดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแมมมอธหรือว่าวาฬสีน้ำเงินนะคะ ให้ได้เบิ่งได้ชมกันค่ะ เหมาะสำหรับทุกเพศทุกวัยนะคะ ยังไงก็ไปติดตามกันเลยค่ะ
ป๊าดบักใหญ่หนึ่งแหมเบิ่งแหน่ พิพิธภัณฑ์นี่หยังมาใหญ่แท้ <laughs> เข้ามาข้างในแล้วนะคะ ข้างในก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยว เอมินไปรับบัตรก่อนค่ะ อยู่นี่ฟรีนะคะ เข้าฟรีค่ะบ่ต้องเสียตังค์ นักท่องเที่ยวเริ่มเข้ามาแล้วนะคะ ตอนนี้ก็จะเปิดประมาณ 10 โมงค่ะ โครงสร้างกระดูกแมมมอธจ้ะ ช้างแมมมอธ อันนี้ก็จะเป็นกระดูกต่างๆนะคะของสัตว์ จระเข้ <laughs> เห็นไหมลูกดมว่ายน้ำมาแล้วลูกตัวสีเหลืองๆนี่ลูกเห็นไหม อือ ใส
Det där.
อ๋อ
En kräfta.
ครับ
Och en kräfta där.
ใส
Kräfta där.
โอ้ครับ กุ้งใหญ่เลยป่ะลูก
Gummi.
กุ้ง กุ้ง ตะขาบบาสเตียนตะขาบก็มีบาสเตียนนี่ตะขาบ ตะขาบแมงป่อง ปลาดาว อ๋อ แมงมุมยักษ์ อุ้ยแมงมุมยักษ์มากเลยลูก อุ้ย อันนี้เป็นซากปลาวาฬนะคะ อย่างใหญ่เลยอ่ะเบิ่งนะ ใหญ่มาก อุ้ย isbjörn
Vad är det för någonting? En valross. Ja, kan vi se vad.
Valross แมวน้ำ
Den kan bli nästan 3 meter lång och kan väga som en bil. Ibland mer än en bil.
นี่เฮาเข้ามาในส่วนพิพิธภัณฑ์สำหรับไดโนเสาร์แล้วนะคะ อ๋อ
Men titta där då.
Oj då. Stora ben.
Sådär alltså. Kommer det krokodil.
อันนี้ชื่อว่ามาไรซอรัส ไข่ไดโนเสาร์ <laughs> อันนี้ชื่อว่า อะโมนิต เป็นปลาหมึกนะคะ ที่มีอายุยาวนานมากว่า 2,001 ถึง 1,045 ล้านปี กันเดินแล้ว อายต้นสนจะอายุ 2,400 ปี ใหญ่แฮง พุดอะ ใหญ่ก็
Gå ut.
คูยูส โอ้
Det är god nuttar.
ได้คูนุใจเห รอ
Ja, det där jag var på fina. Vi drar så lätt.
The baby. Bastian, har du sett bäver? Har du sett bäver? Nej, bäver. ตัว bäver แม่
Ja, de har jag visat sett.
อ่าฮะ หมาจิ้งจอก ก็กดไลค์อีกแล้ว แล้วกดไลค์เราจะเข้าไปในรังมดเหรอ อู้จะเห็นรังมดไหม เห็นไหมเห็นไข่มดไหมลูก อุ้ย <laughs> เที่ยงแล้วค่ะ เดี๋ยวเรา ลงไปกินข้าวอยู่ชั้นใต้ดินค่ะ
Behöver du hjälpa till med händerna här?
เรารอซื้อข้าวกันนะคะ น่ากินปันก็กะ อีกไหม จะกินปันก็กะ
English is still
ดูมิวเซียมเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวก็ ให้เด็กน้อยมาซื้อ ของที่ระลึกกลับบ้าน ก่อนที่เราจะเข้าโรงแรมกันจ้ะ
Hon får liksom
<laughs> ก้าจะเอาอะไร
Här är Nordamerika med Kanada och USA. Här är jorden. Här är vi ser Egypten, här är Mexiko.
บาสเตียนจะซื้อ
Här är Katalonien.
แผนที่ค่ะ
Här är Europa där igen.
map
Här har du Thailand. Här är Australien, Nya Zeeland. Lite grann på hur geografin ser ut, alltså.
อืม
Lägga pussel.
<laughs> อืม
Du som har varit nyfiken.
Sverige karta บ่ ลูก
Du som har varit nyfiken på hur saker ser ut.
ครับ
Så du är det här.
อื ม
Det blir ju jättebra för det.
Vill du köpa sån?
Ja.
โอเค
1,21.
ไป
Jag kan kolla vidare.
ตอนนี้เราออกมาจาก museum แล้วนะคะ เดี๋ยวเรากำลังจะไปกันต่อจ้ะ เราจะไปเบิ่งร้านที่เขาขายพวกของใช้เกี่ยวกับทหารค่ะ แล้วเราหลังจากนั้นเราก็จั่งจะเช็กอินเข้าโรงแรมค่ะ